สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่27ธันวาคม64นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่24นะคะ วันที่27นะคะเราไปดูวันที่24ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ เด่นรอบเช้านะคะจะให้ตัวเด่น0และ9นะคะพี่น้องบนมา4 3 1ล่าง9 2นะคะพี่น้องวันล่าง6 2นะคะว่าผิดเนาะค่ะพี่น้องคะ วันนี้ไม่เข้านะคะรอบเช้านะคะมาดูรอบบ่ายนะคะรอบบ่ายจะให้เด่น0และ9เหมือนกันนะคะบนมา0 3 3ล่าง6 0นะคะพี่น้องคะ บนเข้า0ล่างเข้าคู่0 6 6 0นะคะมาตัวเดิมนะคะ มาค่ะมาต่อวันที่27ธันวาค่ะ27ธันวานะคะใจก็จะผลการออกรางวัล24ธันวาคม64รอบเช้ามานะคะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะบนและล่างค่ะบน4 3 1ล่าง6 2นะคะพี่น้อง4บวก3บวก1บวก6บวก2นะคะ ได้16ลบ1เหลือ15ลบ1เหลือ14นะคะจับตัวเด่น2ตัวค่ะ เด่นรอบเช้านะคะของหวยหุ้นจีนนะคะอยู่ที่5และ4ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ5นะคะจะมาหา4ค่ะพี่น้อง5 4นะคะ ต่ำแต่กล้องค่ะพี่น้องกล้องต่ำ5 4นะคะ5 1 5 0 5 6นะคะ4นะคะ4 5 4 3 4 8 4 9 4 7นะคะ มาดูรอบบ่ายต่อนะคะไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็วิ่งรูดได้เลยนะคะชอบตัวไหนเลือกได้นะคะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะใจก็จะผลการออกรางวัล24 ธันวารอบบ่ายมาคำนวณนะคะบนและล่างนะคะ บน0 3 3ล่าง6 6นะคะ3บวก3บวก6นะคะได้12ลบ1เหลือ11ลบ1เหลือ10นะคะ จับตัวเด่น2ตัวนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบบ่ายนะคะปากกาเจรุดแล้วพี่น้องไหลแล้วค่ะขออนุญาตใช้ปากกาดำนะคะ1และ0นะคะ ไหลลงโต๊ะพี่น้องเอ้ยสมประกอบนะคะเนาะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่1และ0นะคะ ก้มเอาก็บ่ได้พี่น้องคะ <laughs> เด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ0นะคะมาดูการจับคู่นะคะ1นะคะ10นะคะ14 17 16 15นะคะ0ค่ะ01ค่ะ07 04 05แล้วก็09นะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ชอบนะคะไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็ เลือกได้เลยนะคะพี่น้องเลือกคู่ใหม่ได้เลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะบนและล่างสามารถเข้าหากันได้นะคะใจก็ไม่รู้ว่าจะมาแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะใจก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะมาดูบสันค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ เอาต่ำตะกล้องพี่น้อง คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ